เสียงเคียงหยังวะ เขาจะจะเป็นงานบ่
เพิ่นน่ะอยู่ทางไหนล่ะเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวนี้ละให้หน้า พี่น้องว่าเบิ่งน้องตังเอาปลาบัด ได้หยังได้ปลาหรือได้กุ้งได้
เอากุ้งนี่ละ
โอ้ได้กุ้ง
ตัวนี้มันสนเอาปลาบ่ได้
โอ้ สอนเอากุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้องตั้งวันนี้เบิ่งคุณยายแล้วเบิ่งน้องตั้ง เพิ่นเอาอยู่คนละหนอง กุ้งมีแต่ตัวอ้วนๆนี่พี่น้อง ยายเอาไปเมื่อวาน อยู่นี่มีอันนั้นพร้อมได้ตัง มีลำท่านตัวหนึ่งอยู่นี่ งามขนาดเจ้าของคนอยู่นี่
อืมปลาเสียม
เออปลาเสี่ยมหลายๆที่น้อง มาใส่เบ็ดกันอยู่นี่ละน้องนี่ละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้อง แต่ว่าถ้าสวยออกมาแดดออกมานี่คืออยู่บ่ได้เนาะ ร้อนหลาย แดดออกคักๆเลย
ข้ามาแต่เช้าเนาะ
เบิ่งน้องตั้งสอน กุ้งด้วยพี่น้องว่า นี่ครูแล้วนะ โอ้นะพี่น้อง มีแต่ตัวงามกุ้งพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่เนาะ หากินแบบนี้ล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินแบบนี้ล่ะ
ปลาเข็ง
โอ้ได้หัดปลาเค็งบ้าน
สวิงตัวนั้นมันลึกมันจั่งได้
โอ้
จั่งสอนได้ บาทเดียวพอโลด
คุณยายบ่
ครับ
โอ้ เป็นน้ำสวิงโยนบ่
แม่น มันบ่ลึกหั้นนะอันนี้น่ะ
สวิง สวิงดีก็ได้
ตัวนี้มันแบบแปะๆ
อืม
หอยจูบ
เอาใส่รถ ก็กินกับไปปล่อยสา
ปลาเสี่ยมมันก็หลาย
ก็เสียมไหลดิมาใส่เบ็ดก็พอก็ได้ หลายตัวอยู่ โอ้มีดมาฟันออกหน่อยเนาะ เอาไปสั่นอยู่ในนี่พี่น้อง นี่เฮือนี่ปลาก็อยู่นี่แหละมันมันเย็น โอ้ยเขามาเฮือนี่ละ หากินบ้านนอกบ้านนาเฮาแบบนี้แหละพี่น้อง ขยันกระเบิดกินเด้อพี่น้องเด้อ มันหยังล่ะ
ปิง
บุ้ยคือบ่โซ่เด้วะ <laughs> โซ่ เอฟ ซี เบิ่งเด้อวะ ผู้ใดย่านปิงลงบ่ได้เด้อพี่น้องน้ำแถวนี้ ปิงหลาย ผู้เด่นก็บ่ลงจักเที่ยดอกนักเดี่ยม บ่ย่านดอกแต่นักเดี่ยมเนาะตั้ง
มันหลุดนี่บาทเดียวนี่ไหลบ่ปานน้ำเลย
เออ ประเด็นอันนั้นประเด็นนักเดี่ยมบ่ได้ลงน้ำจักเที่ยเลยพี่น้อง น้องตั้งเพิ่นลงประจำ เพิ่นหาอยู่หากินประจำเด้อน้องตั้ง เพิ่นก็สิลึงแน่ล่ะวะ มันหยังเหยียบหยัง เหยียบปลาวะ
ปลาดุกมันมักแอบนะ
เออ เขาเจ้าสูบบ่นี่ น้ำ
ฮะ
เขาเจ้าสูบบ่
จักคือกัน ปลาซิวก็หลายหลาย
ปลาซิวหลายนะปลาซิว โอ้น้ำขุ่นเลยเลยทางนี้ปลาจะอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง มันเย็นเนี่ย เฟี้ยงปก
มันก็อยู่ในนี่แหละมันบ่อนอยู่ในนี่แหละ
เออ ขันไว้เนาะ
ครับ
เอาเอาเฮาหาด่างมาขันไว้แล้วเฮามาตัดเหืออันนี้ออกก่อน รับรองได้แน่นอนนะปลาคอปลาดุกเหยียบลงตมดีๆบ่ให้มันออกอย่างนี้ได้ สั่นเฮาก็ขันคู่ไว้สาลงไปพุ่น ยอดอันนี้กินได้ดิพี่น้อง แม่นบ่ตั้ง
ครับ
ยอดหยังก็เฮิน ยอดเบนบ่
หือ
นี่ไหม
เอ้ย กินได้ครับ
กินกับ ปิ้งปลาเนาะ
พวกลาบนี่นะ
พวกลาบพวกหยัง อาหารป่านี่พี่น้อง ยอดแบบ กินได้เลย พอได้เห็นคนคนกินนะ
โอ้สวิงมันอยู่ไกลบ่น้อ
ถึงน้อยเราก็มาพี่แล้ว
ก็ได้ปลาเสื่อมเมื่อเฮือน
อืม
มันสอนบ่ดี
อืม
โอ้ ดิ้นดีเนาะ
มาตามติดชีวิตน้องตั้งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเพิ่นหาอยู่หากิน หาสอนน้องสิล่ะพี่น้องเออแดดบดไข่แน่เลยเล่น เล่นหอนแดดได้ข้างใน มันบ่ได้ตากแดดโดนนะพี่น้อง มันอยู่ในห่มพอเด่นก็บ่ขาวดอกวะ
หึ
ก็เพิ่นว่าพอเด่นมันอยู่ในห่มก็บ่ขาวดอกซั่นเนาะ
นี่
<laughs> ที่มันบ่ถือกับคู่บัด ค่าถุงมือ
จับบ่รู้สึกนะประเด็น
อืม มันบ่ได้สัมผัสกับเฮาเนาะเนี่ยเฮา
ไปแต่ซั่น
อืม หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตบ้านหนองสานนี่ล่ะพี่น้อง พอเด่นนำมาถ่ายทำเราเลยฮอดทุ่งนาเลยมื้อนี้
อือ วิ่งบ่แข็ง
อืม
โอ้ยเสียดายดิ แล่นหนีเบิด
เขาในเหือบ่ได้เนาะ
อือ อือ
อิหยังล่ะ
ปลาดุก
โอ้ ปลาดุกไต่ขา
บ่ทันมัน
อืม
สวิงมันบ่กรอบ
อืมมันแข็งว่ะ
อืมกุ้งนี่ตัวใหญ่
อืมกุ้งนี่ตัวใหญ่พี่น้องกุ้งฝอย
มักอยู่น้ำพุน้ำแดด
อืม กุ้งสิมักอยู่น้ำแดดเนาะ
เดี๋ยวเรามาผมสอน
อืม
มาเบิ่งปลา เป็นปลาเทียม
ของเราสอนที่แรก อ่ะพี่น้อง เอาก็ได้หลายเติบด้วยเนี่ย โอ้ เอานั่นมาใส่ถือบ่เขาเรียกตุ่ม
ถืออยู่เด้อ
ตุ่มมาใส่ เอาห้ำบ่เงียมันรอ
ห้ำบ่
ห้ำบ่ ห้ำหัวอาหารเลยนะ บ่รอ
นอกจากเอาตัววิ่งขึ้นเด้อมา
อืม ครับพี่น้องจึงชมตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ ยาวแล้วพอเด่นเช่นเป็นหลายๆตอนเด้อพี่น้องเด้อติดตามไปเรื่อยเด้อ ครับขอบคุณครับผม